ไม่ว่าความฝันจะไกลสักเท่าไหร
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มธัญญาหารเนสวีต้า
แบ่งปันชีวิต
รองเท้านักเรียน PS Junior
ไม่ห่างไปไหน
ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว
ไม่ว่าวันนี้และในทุกๆวัน
วันนี้เสนอตอนสู้สู้
เธอ ฉันไม่ว่า
อืม เยอะเลยนะเนี่ย
มาแล้วค่ะ อันนี้ขนม
โอ้ยขอบใจมาก
กาแฟนะ
ฟ้า
ฮะ
คือว่าเรากำลังหาไอเดียไปออกแบบเพื่อประกวดของใช้ใกล้ตัวนวัตกรรมใหม่นะคือฟ้าช่วยเขียนถึงปัญหาที่ฟ้าเจอเกี่ยวกับของใช้ใกล้ตัวสัก3อย่างได้ไหม
ของใช้ใกล้ตัวได้
เฮ้ยขอบใจมากขอบใจมาก เอา
อ๋อ
ครับ เก็บของไม่เป็นที่ชอบทำของเสียยืมของไม่คืนเฮ้ย นี่พี่ด่าผมเหรอ
ก็นี่ไงปัญหาที่ฉันเจอกับของใช้ ของฉัน
แต่นี่มันปัญหาที่ผมสร้างให้พี่นี่
นี่ฉันเขียนเกี่ยวกับแกเหรอเนี่ย
อ่ะเสร็จละ
ขอบใจมาก น้ำมันปาล์มแพงน้ำตาลขาดตลาดน้ำท่วมภาคใต้เฮ้ย นี่เราไม่ใช่รัฐบาลนะ
เอ้า ก็นายบอกให้ฉันเขียนถึงปัญหาที่เราเจอไง พูดเรื่องเครียดอยู่เลยเนี่ย
เอาให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
แกต้องขอโอกาสจากฉันมากกว่า
พี่สมนึกครับช่วยหน่อยนะครับพี่ เฮ้ยขอบคุณมาก ฟ้าช่วยทีได้ไหมอะ
เออการประกวดอะไรแบบเนี้ยฟ้าไม่ค่อยถนัดไม่ไหวอะกรีดนะ
เอ้ยไม่ต้องไปเครียดหรอกฟ้าคือการประกวดเนี่ยเราก็ต้องแค่ออกแบบของใช้ใกล้ตัวแค่นั้นเองนะอย่างเช่นว่า อ่ะนี่ อย่างถ้วยกาแฟเนี่ยนะ ถ้าถ้วยกาแฟมันร้อนเนี่ย เราก็ออกแบบ ที่กันความร้อนนะอันนี้เองง่ายๆแค่นี้ คือเราก็ต้องคิดให้ได้ก่อนว่าเราจะแก้ปัญหากับอะไรยังไง
อ๋อค่ะแป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะลูกค้าเรียกแล้วอ่ะ
อ่ะพี่
ฮัลโหลครับ ครับแซนดี้เหรอครับ อ๋อเป็นไงสบายดีเปล่า
เนียนกันอย่างนี้เลยนะ พี่สุนึกครับเป็นไงครับ โอ้ยขอบคุณมาก รักเธอแต่เธอไม่รู้ เฮ้ย อุ้ย
คุณไอติมครับ พรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะ ไปดูหนังกับผมที่ทองหล่อไหมครับ
กับนาย สองคน
ครับ
นายชอบฉันใช่ไหม
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
ฉันก็ชอบนายเหมือนกัน ใจเราตรงกันเลยนะสาม
คุณไอติม
สาม
คุณไอติม
สาม สาม
ครับ
นายชอบฉันใช่ไหม
ครับ
รักไอติมชอบไอติมกดโหวต G20 นะจ๊ะ คุณนิดาคะ
ขอบคุณครับ
เอาไว้โหวตให้ไอติมตอนประกวด The Galaxy นะคะ
เฮ้ย นี่เธอเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย The Galaxy รายการที่สิ่งมีชีวิตทั้งจักรวาลจะโหวตให้คุณไปต่อเหรอ
คุณไอติมครับคือผมอยากจะ
อยากจะได้ซิมเพิ่ม
คุณไอติม
ได้เลยได้เลย
อยาก
อาระยองนะกว้านซื้อมาเยอะเลย
ครับ
อ่ะให้ลุงเอกกับป้าหน่อด้วย
โอ้ย
รักไอติมชอบไอติมกดโหวต G20 นะจ๊ะ
ครับ
นี่ถ้าอยากจะเกิดในรายการเรียลิตี้นะเราต้องสร้างข่าวเป็น ต้องไปหัดกุ๊กกิ๊กกับคนในบ้านอะแล้วเลือกที่หน้าตาดีๆหล่อๆนะพวกที่แบบว่าเป็นแบบว่าติ๋มๆอย่างนี้ไม่เอาไม่สนิท
โอ้ยติ่มๆเฉยๆไม่เอาหรอกค่ะน่าเบื่อแย่เลยคุณ
โอ้ย
ใช่ใช่เราก็เลือกคนที่มันหน้าแบบโอ้ยสร้างข่าวอย่างนี้เป็นใช่ไหม
หล่อๆหล่อๆ
ถูกเปลี่ยนลุคด้วยนะเปลี่ยนลุค
จะชวนพี่ไอติมไปดูหนังเหรอคะ
เฮ้ย รู้ได้ยังไงอะครับ
มันน่ะเขียนอยู่บนหน้าเลยค่ะ
เฮ้ย โอ้ย แต่คุณไอติมอ่ะ คงไม่ไปกับพี่แน่ๆครับ
เนี่ยมันเข้าสูตรไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้นะคะ เดี๋ยวฝนช่วย
เฮ้ยฝน
พี่ติมคะ คือฝนอยาก
อยากจะช่วยโหวตคุณไอติมนะครับ
โอ้ยเข้าทาง
ครับ
รักไอติมชอบไอติมกดโหวต G20 นะจ๊ะ ไม่ใช่ค่ะคืออะไรเหรอ
เอ้ยคืออย่างนี้ครับคือฝนน่ะ ฝนเขาอยากเอาซิมไปเผื่อพี่สมนึกที่ร้านนะครับ
โอ้ยเข้าทาง
ครับผม
น่ารักจังเลยนี่จ้าเอาไปให้พี่สำนึกแล้วก็ให้ฟ้าด้วยนะจ๊ะ 20
ขอบคุณนะครับนะครับไปฝน
อันเนี้ยดี
เอ้า เฮ้ย พี่สามมาเรื่องดูหนังเล่า
เอาไว้ก่อน
จะไปดูปะเนี่ย โอ้ย
นี่ ทำอะไรกันเหรอ
อ๋อกำลังจะแยกของไปบริจาคให้กับเด็กๆมูลนิธิยิ้มกว้างอะค่ะ เออนี่คุณอยากทำบุญไหมอะเดี๋ยวป้าหนอก็จะเอาของมาบริจาคนะ เอานี้ไปไว้ก่อน
นี่คุณแน่ใจนะ ว่านี่เป็นบริจาคให้เด็กอ่ะ
อุ๊ย อันนี้ของฉันค่ะกำลังหัดทำบัญชีอยู่
นี่ก็ของคุณเหรอ
ว้าย
เออ
พี่สาม
ครับ
ถ้าพี่สามกลัวพี่ไอติมจะไม่ชอบเนี่ยพี่สามก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบที่พี่ไอติมชอบสิคะ
จะดีเหรอครับถ้าคุณไอติมจะชอบเนี่ยเขาก็ต้องชอบตัวตนที่เป็นพี่สิครับ
ก็ทำให้เขาชอบก่อนแล้วค่อยเผยท่าแท้ทีหลังก็ยังทัน
เฮ้ยใครจะไปทำอย่างนั้นล่ะครับ
ก็ผู้ชายทุกคนนั่นแหละค่ะ
เออน้องฝนครับและน้องฝนรู้หรือเปล่าว่าคุณไอติมอ่ะชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ไม่รู้อะค่ะ
เฮ้ย
แต่เรื่องแค่นี้ง่ายนิดเดียว พี่สามขอไปก่อนค่ะ พี่ไอติม <laughs> พี่ไอติมชอบเฉินหลงไหมคะ
ไม่อะล่ำไปน่ากลัว
แล้วถ้าอย่างนี้พี่ไอติมชอบผู้ชายแบบไหนล่ะคะ
พี่ชอบผู้ชายแต่งตัวดีมีรสนิยมฉลาดใจดีขี้เล่นเป็นสุภาพบุรุษ และยิ่งใส่เครื่องแบบนะ ใช่เลย
ใส่เครื่องแบบยังไงอะคะ
พี่กวิน รักไอติมชอบไอติมอ่ะกดโหวต G20 นะคะ
ไม่ต้องบอกพี่ก็ช่วยโหวตให้ติมอยู่แล้วนะ
ใจดีจัง
นี่นะเดี๋ยวพี่จะไปบอกให้ทั้งโรงเรียนเลยให้ช่วยโหวต G19
เจเยเซฟ
รู้แล้ว ล้อเล่น
บะ
มาละ แต่งตัวดีมีรสนิยมฉลาด ใจดีขี้เล่นเป็นสุภาพบุรุษใส่เครื่องแบบ ถ้าพี่ไปสมัครเป็นตำรวจทันไหมครับ
ถ้าเกิดพี่สามคิดได้อย่างนี้นะคะ ก็ตัดฉลาดไปเลยค่ะข้อหนึ่ง
ขอบคุณครับ เหลือ6ข้อแล้วครับ
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสนไกล